สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกิ่งกาญจน์รักษาถ้อย
ดิฉันนางสาวญาณิดา บัวสาลี
ผมนายพิชญุตม์ พรมเพียรศรีครับ
ผมนายอลงกรณ์ ม่วงทองครับ
ดิฉันนางสาวกนกอร หอมหวลค่ะ
ครับจากคลิปตัวอย่างที่อยู่ในกลุ่มนะครับ กลุ่มของเราเนี่ยดูคลิปแล้วเห็นว่า เรื่องในคลิปนะครับ ถือว่าเป็นการติดสินบน เพราะว่าของที่ให้นะครับมีมูลค่าค่อนข้างสูง และก็ผู้ให้นะครับมีเจตนาที่จะหวังผลประโยชน์ จาก ผู้ผู้รับ เรื่องการช่วยเหลือเรื่องงานนะครับทำให้ คลิปเนี้ยผมเห็นว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่เป็นธรรมครับ
ถ้าเป็นสินน้ำใจจริงๆนะคะ ควรจะ ให้ของที่ไม่มีผลต่อการตัดสินใจและให้หลัง งานเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
ส่วนบทเรียนที่เราได้คือเราควรแยกแยะระหว่างสินน้ำใจและ สินบนให้ชัดเจนเพื่อป้องกันการทุจริตและทำงานอย่างโปร่งใสครับ
การวิเคราะห์ว่าเป็นสินน้ำใจนะคะ ลักษณะก็คือให้ของเล็กน้อยหรือสัญลักษณ์เช่นดอกไม้ขนมของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อแสดงความขอบคุณหรือว่ามิตรภาพหลังจากจบงานค่ะ
ถ้าวิเคราะห์ความเป็นสินบน จะมีลักษณะเป็นของที่มีค่าสูง เช่นเงินสด รถ ทรัพย์สินราคาแพง เจตนาคือให้ เพื่อหวังผลตอบแทน เช่น ต้องการให้ผู้มีอำนาจอนุมัติโครงการ มองข้ามความผิด ให้เลือกเข้าข้าง ผลกระทบคือทำให้การตัดสินใจไม่ยุติธรรม เกิดการทุจริตสร้างความเสียหายต่อส่วนรวมค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ